Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
จุดสังเกต หลักๆนะคะก็คือปั๊มปตท. คลองโคนนะคะ
Feels like love.
ให้สังเกตนะคะ เราเห็นปั๊มนี้นะคะ เราก็จะเบี่ยง เส้นทางนะคะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะไป หมู่ถนนหมู่บ้านชนบทนะคะ เลี่ยงเมืองนะคะ ไปชะอำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะไป กินกาแฟกันก่อนนะคะ พักยกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ปั๊มปตท.คลองโคนแล้วเบี่ยงซ้ายออกนะคะ มันก็จะมีทางถนนเข้าไป ถนนหลัก หมู่บ้านชนบทอย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้ให้สังเกตหลักๆ คือปั๊มปตท.คลองโคนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเบี่ยงซ้ายเลยค่ะตบไฟเลี้ยวซ้ายติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะคะ เพื่อ ไปถนนเลี่ยงเมืองนะคะ กันรถติด แล้วก็เข้าเส้นนี้เลย วิ่งยาวๆตรงๆไปเลยค่ะ นะคะแป๊บเดียวค่ะ เราก็จะถึงหาดชะอำแล้วนะคะ ตึกสีม่วงๆที่เห็นด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น กล้วยทอดคุณหน่อง แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นขายของฝากมีร้านกาแฟด้วย จะวิ่งตรงไปเลยค่ะ พอซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยคลองโคนนะคะ นี่เพียบเลยเลือกเอาเลยค่ะ จะไปร้านไหนจะไปที่ไหนนะคะ เพียบเลยค่ะ แต่เราไม่ไปนะคะ เราจะไปชะอำ เห็นไหมคะถนนก็จะโล่งๆร้านอาหารที่แนะนำนะคะ ร้านวังปูร้านนี้นะคะ อาหารจะถูกมาก นะคะ แล้วก็รสชาติก็ดีมากเลยนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยถนนเส้นนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยร้านอาหารค่อนข้างเยอะละเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีตอนนี้ก็จะเยอะขึ้นนะคะ ดูนะคะ มาก ตอนนี้ มาทานนายที่จะมาซื้อปลาโอแดดเดียวที่อร่อยมากนะคะ ก่อนจะไปชะอำเราก็แวะ กว่าจะถึงชะอำก็มืดพอดีค่ะ เขาบอกนะคะว่าปลาโอแดดเดียวที่เนี่ยมันเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรนะหมู่บ้านทำ มันจะอร่อยมากๆเลยแล้วถูกด้วย นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ ถึงแล้วนะคะ ร้านปลาโอที่หนูบอกมาสักครู่นี้นะคะ ก็จะอยู่ วัดต้นสน ที่บ้านแหลม นะคะอยู่ในวัดเลย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาร้านนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ก็จะมีปลาอินทรีแดดเดียว ปลากระพงเนื้อดำแล้วก็ปลาโอแดดเดียวที่หนูบอกนะคะ อันนี้หนูก็เตรียมซื้อแหละแพ็คกลับกรุงเทพ นะคะ ทุกครั้งที่มาที่บ้านหนูก็จะมาแวะที่นี่ เพื่อซื้อกลับไปนะคะเพราะหนูชอบกิน เส้นนี้นะคะที่พามาเนี่ยคือสามีบอกว่าจะมาลองโช้คเพิ่งใส่โช้คมากำลังบ้าเหอะค่ะนะคะ ว่าโช้คมันจะนิ่มขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเส้นนาเกลือเส้นในของวัดต้นสนเนี่ย ก็คือจะเป็นเนิน ค่อนข้างสูง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูโช้คนะคะ ที่เราเสียเงินไป 50,000 กว่าบาทเนี่ย มันโอเคแค่ไหนเราไปดูนะ ถ้าใช้ไม่ดีจะได้ถอดทิ้งแล้วเอาไปคืนเขาโอ้โห มันนิ่มมากเลยจ้า ขึ้นเนิน เนินเนินค่อนข้างเยอะมาก ปกติเราขึ้นเนี่ยหัวจะซางขึ้นเลยกระเทือนหัวเลยใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยพอเรานั่งเราเปลี่ยนโช้คมาใหม่แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ารถของเราอ่ะ มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอ่ะ จาก1.6 ล้านเนี่ย แตะเทียบเท่า 3 ล้านเลยนะเท่ากับ BM Benz เลยนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
รถนิ่มมากใช้รถอะไรเหรอคะ รถของเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ Isuzu Mu X ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ส่วนโช้คยี่ห้ออะไรนะคะ คุณสามีพูดดังๆดิ
โอเฟนเดอร์
Profender นะคะ เสียไป 50,000 กว่าบาท เสียงก็จะอ่อยๆนิดนึง โค้งแล้วครับพี่ โค้งโค้งครับพี่ โอ้โห แหมซิ่งมากเลยพี่เอ้ย เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้ากันไปนะคะ ด้วย MU-X คันนี้เลยเพื่อนรู้ใจ โอ้ ตกลงเขาจะให้เราขึ้นไหมเนี่ย รอนะเว้ย ไอ้ยรอนะเว้ย ไปแล้วไม่รอฉันเลย แล้วฉันจะไปยังไงโอ้ย รอนะเว้ยรอยังไงเนี่ยโอ้ยรอนะเว้ย เส้นทางนี้นะคะก็จะ ขับไปนี่รู้สึกชิลๆนะคะ เพราะว่าสองข้างทางนี้ก็จะเป็นนาเกลือนะคะ ถ้าเกิดว่า วิ่งไปสักพักหนึ่งหรือจะเป็นช่วงหนึ่งของที่เขา เพิ่งจะทำเกลือเนี่ย เกลือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกลือสีชมพูเลย อ่ะนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ฝั่งซ้าย
จ้า พอถึงทางแยกนะคะ ซ้ายเป็นชะอำเหนือ ขวาชะอำใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
นี่ไง มีเรือซิ่งเต็มเลยลูก เนี่ย
ในวันธรรมดานะคะก็จะ คนจะไม่ค่อยเยอะมากมายนะคะ เพราะว่าก็จะเที่ยวกันแบบสบายๆแต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยชะอำนี่จะเป็นอะไรที่แน่นมากๆนะคะ เห็นไหมคะโล่งๆเลย ร้านน้องปูสังเกตง่ายๆคือเบอร์7นะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นอาหารทะเลที่ถูกมากๆ แล้วก็สดด้วยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชะอำแล้วนะคะ บรรยากาศก็วันนี้เนี่ยน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ดูจาก น้ำแล้วเนี่ย คือเยอะมากเลยเราเลยมองไม่เห็นหาดเนาะปกติเนี่ยเราจะลงไปเดินที่หาดนี้ได้ แต่วันนี้มาเนี่ยคือน้ำทะเลมันเยอะมากๆเลย เราก็จะได้อีก feel หนึ่งนะคะ ของวันนี้ก็คือน้ำเยอะ นะคะ น้ำทะเลเยอะมากๆก็ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมนะคะของหาดชะอำนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะชะอำ โซนชะอำใต้จะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากมายนะคะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะตะเลิกคนเยอะมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่ชะอำนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ น้ำเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้ใสสะอาดเหมือนที่หาดบางแสนหรือพัทยาอะไรนะคะ เพราะว่า โซนทะเลตรงฝั่งเนี้ยค่อนข้างที่จะมีเรือประมงวิ่งเข้าออกตลอด เลยทำให้น้ำเนี่ย ขุ่นไม่ใสนะคะ แต่ทะเล ไม่อันตรายนะคะ สามารถลงไปเล่นได้ เด็กเนี่ยลงไปเล่นได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้น้ำมันค่อนข้างขึ้นเยอะนะคะไม่อย่าถ้ามีเด็กเล็ก ก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยวันนี้เราจะนั่งกินอาหารทะเลอยู่ที่ร้านพี่ปูนะคะ เบอร์ 7อย่างที่บอกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าน้ำมันลด ถ้าเห็นทะเลเห็นหาดใช่ไหมคะ เราก็จะมีม้า นะคะ คอยให้บริการให้เราเนี่ยได้นั่งม้ากันนะคะ เป็นเอกลักษณ์ ของหาดชะอำนะที่ตรงนี้ นะคะ ร้อน และนี่นะคะเขาก็ เพิ่งจะเอากุ้งมาลงให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ เราจะได้กินของสดๆ จากที่ร้านพี่ปูร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กุ้งเนี่ยกำลังลงเลยค่ะ เวลาเราซื้ออาหารทะเลที่ร้านพี่ปูนะคะ เราก็จะเขาก็จะมีบริการนะคะ ปิ้ง ต้ม อะไรอย่างเงี้ยให้เราด้วย เราก็สามารถสั่งอาหารตามสั่งได้ ข้าวผัดปู ต้มยำทะเลอะไรอย่างเงี้ย ส้มตำมีบริการให้เรานะคะ อันนี้ก็คือสิ่ง น้องแฝดสั่งไป กุ้งย่าง จะกินกันหมดไหมเนี่ย น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ เราก็จะเดินดูบรรยากาศรอบๆชะอำนะคะ เดินได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มันไม่ค่อยมีคน ไม่ต้องกลัวโควิดเลยค่ะ เพราะมันไม่มีคนจริงๆ แต่พรุ่งนี้วันหยุดนะคะ วันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะแน่นเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกมาวันที่ไม่ค่อยมีคนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ดูนะคะ ให้ดูบรรยากาศ เราก็จะอยู่ โซน ชะอำใต้สุดหาดเลยนะคะ จะสังเกตว่าสุดหาดเลยตรงนี้ จุดจบอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้ามานะคะ ไม่มีที่นั่งนะคะ ก็เราเอาอุปกรณ์ของเราอะมานั่งโซนตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมา อยากจะนั่งเตียงผ้าใบก็ ตัวละ30 บาท นะคะ นั่งได้ทุกวัน
ค่ะวันนี้นะคะ ก็มาถึงพูลวิลล่าแล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่าวันนี้ จะเยอะขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่ก็คือชัดทีพูลวิลล่านะคะ บรรยากาศรอบๆที่เราไปกันมานะคะ ก็ดูบรรยากาศกันไปก่อนเนาะสวยมากสวยงามมากค่ะ
แทมแทมแทม มาตามดูนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ นะคะ ที่พูลวิลล่าโอ้ย โห สวยมากเลย ถ้ากลางคืนมันควรจะสวยมากกว่านี้นะ
Kick.
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาล ใกล้ปีใหม่นะคะ เขา ก็
Everybody shake it, baby.
เร่งนะคะในการประดับต้นไม้คริสต์มาสออกมาเพื่อให้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ จะให้คนมาถ่ายรูปนั่นเองนะคะ
Everybody shake it, baby.
ตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะมานะคะ เข้า Google นะคะ เข้าไปเลยค่ะ ชัดพีพูลวิลล่าชะอำนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาหลังไหนราคาเท่าไหร่เรามีให้เลือกหมดเลยนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คของ นะคะเพชรบุรีนั่นเองนะคะ ก็เส้นทางที่จะมาอย่างที่บอกนะคะว่าสามารถมาได้2เส้นทางก็คือ ถนนหลักเลยนะคะ มุ่งหน้าถ้าอยากมาจากกรุงเทพก็คือพระราม 2มุ่งหน้ามาเลยนะคะเพชรเกษมนะคะ แล้วก็ ส่วนสำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายเส้นนอกนะคะ เราก็จะ move เข้ามาในเส้นในก็คือเส้นนาเกลือนั่นเองก็คือเส้นคลองโคนนั่นเองนะคะ มันจะมีป้ายบอกให้เราตลอดทางเลยนะคะว่าเราจะมาเส้นทางไหนนะคะสำหรับหนูเมื่อกี้นะคะ เราก็จะใช้เส้นทางคลองโคนนะคะ เพราะว่าคลองโคนเป็นเส้นทางที่เลี่ยงถนนรถติดนั่นเองนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เช็คอินเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าดาวที่ไหนในสิ้นปีนี้นะคะ ก็สามารถเช็คอินเข้ามาก่อนได้เลยนะคะเผื่อยังมีที่ว่างนะคะ อันนี้เจ๊เขาหิวนะคะ กินกล้วย
กล้วยค่ะ
กล้วยกับอะไรคะ
กล้วยกับปลาร้าค่ะ
โอ้กล้วยกับปลาร้า
หลาย
เอาเอา
ขอบอกจ้า
เอา เอา โอ้ อามโอ้ย โอ้หน้าตาน่าจะอร่อยเนาะอร่อยไหมคะ
แซ่บอร่อยค่ะ
แซ่บ
อร่อยมาก ต้องเติม
น่า
โอเค ลองได้ค่ะ ถูกใจลองดูค่ะ
เอ้ยหน้าตาก็ฟินมากเลย เอามาเลย มาเลย เอาแล้ว1 2 3มาเลย มาแล้วแมวอ้าวบุ๋ย เอ้ย เอาว่าเด้
ป้าเขาสั่งเรือหนึ่ง